เรื่อง ทฤษฎีบทวงกลมนะครับ ข้อที่ 1 มุมที่รองรับในส่วนโค้งเดียวกันนะครับ จะมีขนาดเท่ากันเสมอ หมายความว่าถ้าเราฟิก2จุดนี้ไว้นะครับ และเรามีตรงนี้เป็นส่วนโค้งที่รองรับ ไม่ว่าเราจะลากเส้นไปตรงนี้ หรือตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้จะเท่ากันเสมอ ต่อไปข้อที่2นะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่ากับมุมส่วนโค้งที่รองรับนะครับ ในฐานเดียวกัน ก็คือมุมนี้กับมุมนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น x นะครับ ข้างล่างจะใหญ่กว่า โดยจะกลายเป็น 2x เสมอนะครับ ต่อไป ทฤษฎีบทข้อที่3นะครับ สามเหลี่ยมที่บรรจุในครึ่งวงกลมจะมีมุมยอดเป็นมุมฉากเสมอนะครับ หมายความว่าถ้ามีสามเหลี่ยมนะครับ บรรจุอยู่ในครึ่งวงกลมใดๆ มุมที่หัวมันนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมฉากเสมอ ต่อไป ทฤษฎีบทข้อที่4นะครับ สี่เหลี่ยมที่บรรจุในวงกลมนะครับ มุมตรงข้ามจะรวมกันได้180องศาเสมอนะครับ หมายความว่าถ้าเรามีรูปของสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ชนกัน แบบนี้นะครับ มุมตรงข้ามบวกกันจะกลายเป็น180นะครับ หมายความว่าตรงนี้ต้องชนกัน ตรงนี้ต้องชนกันนะครับ ตรงนี้ชนกัน และตรงนี้ชนกันนะครับ มุมตรงข้าม ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B นะครับ ก็จะได้ว่า A บวก B จะเป็น180องศานะครับ หรือถ้าตรงนี้เป็นมุม C นะครับ และตรงนี้เป็นมุม D C บวก D ก็ได้180นะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ เส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางนะครับ จะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเสมอ หมายความว่าถ้าเรามีเส้นสัมผัสเส้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ แล้วก็จากจุดศูนย์กลางนะครับ ลงมาจะสัมผัส และตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเสมอนะครับ ต่อไปกฎข้อที่6 มุมที่เกิดจากเส้นสัมผัสนะครับ จะเท่ากับมุมบนส่วนโค้งที่อยู่ด้านตรงข้ามนะครับ หมายความว่า ถ้าเรามีเส้นสัมผัสเส้นหนึ่งตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็มีรูปนะครับขึ้นมาหนึ่งรูป มุมตรงนี้นะครับ ให้เราไหลเข้าไปตรงนี้ แล้วไหลขึ้นมาทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้จะเท่ากัน หรือถ้าเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ไหลเข้ามาทางนี้ แล้วก็ไหลขึ้นมาตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้กับมุมนี้เท่ากันนะครับ ต่อไปข้อที่ 7 เส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางนะครับ จะตั้งฉากและแบ่งครึ่งกับคอร์ดของวงกลมเสมอนะครับ ถ้าเรามีคอร์ด1เส้น เช่นคอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วจุดศูนย์กลางจากวงกลมลงมา ก็จะแบ่งครึ่งคอร์ดเสมอนะครับ ต่อไปข้อที่ 8 จุดที่อยู่ภายนอกของวงกลมนะครับ เมื่อลากมาสัมผัสกับวงกลม จะมีความยาวเท่ากันนะครับ หมายความว่าถ้าเรามีจุดใดๆนะครับ อยู่ตรงนี้ลากมาสัมผัสกับวงกลมตรงนี้นะครับ สองเส้นนี้จะมีความยาวเท่ากันเสมอนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ